สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะเพื่อน ก็อยู่กันที่สวนหลังบ้านของเราเหมือนเดิมนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ดอกไม้ของเราก็เริ่มเบ่งบานแล้วนะคะ สวยงามมาก ดอกไฮเดรนเยียนะคะ ดอกทานตะวันค่ะ กระเทียมนะคะเพื่อน เขาเริ่มจะลงหัวแล้ว ที่เพื่อนเห็นนี่ก็เป็นผักบุ้งนะคะ เป็นผักบุ้งแก้วค่ะ ปลูกในกระถาง อันนี้เราหยอดเมล็ดไปนะคะ เขากำลังเจริญเติบโต แปลงมะเขือเทศของเราค่ะ มะเขือเทศ วันนี้มีลมนะคะ ลมนิดหน่อยนะคะ อากาศสดชื่น ไม่ถึงกับร้อนมาก ว่าช่วงนี้ประเทศเนเธอร์แลนด์ก็เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงของผักสมุนไพรของเรานะคะ อันนี้เป็น กระเพราฝรั่งนะคะ บาซิลิกัมค่ะ ปลูกในกระถางนะคะ อันนี้เราเด็ดยอดเขายิ่งเด็ดยิ่งแตกนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นกะเพราฝรั่งเหมือนกัน เนื่องจากว่าผักไทยที่เราปลูกอ่ะเขาจะไม่เจริญเติบโตนะคะ เขาจะเติบโตได้ไม่ดีเราก็ต้อง ชอบกินผัดกะเพราเราปลูกตัวนี้นะคะ ใช้แทนกะเพราได้ แทนโหระพาได้ค่ะ นี่ก็จะเป็น กวางตุ้งนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศเหมือนกันนะคะ อันนี้ปลูกในกระถางมะเขือเทศเชอรี่นะคะเพื่อน กำลังติดลูกค่ะ ก็ถัดมานี่ก็จะเป็นกวางตุ้งเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นนี่จะเป็นโหระพานะคะ โหระพาไทยค่ะ ปลูกในกระถางนะคะ นี่เป็นโหระพาฝรั่งเหมือนกัน กระเพรานะคะเพื่อน กระเพรานี่ ต้นเขาจะ เล็กมาก แต่ว่าก็อีกหลายเดือนค่ะ กว่าจะหมดร้อน เขาคงจะโตมากกว่านี้แล้วว่า เนี่ยก็จะเป็น เอ่อ อะไรนะ ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายชุดเก่าของเราเก็บทานหมดแล้ว เราก็ปลูกชุดใหม่ทดแทนนะคะ นี่ ปลูกปีละครั้งค่ะ นี่ก็เป็นกระเพรานะคะ อันนี้ก็เป็นราชินีผักของเรานะคะ ผักเคลค่ะ ใบฟูมาก อันนี้เราเก็บไปทานได้หลายรอบแล้วนะ นี่ค่ะ ใบเขาแบบฟูสวยมากเลยค่ะ อันนี้เราเอาไปทำน้ำปั่น แล้วก็เอาไปผัดนะคะ อันนี้ก็เป็นเคลไดโนเสาร์ ผักสลัดนะคะ ส่วนข้างในนั่นก็จะเป็น หัวบีทรูทนะคะ ชอบกินบีทรูท คะน้าไดโนเสาร์เพื่อนๆ อันนี้คือใบแมงลักนะคะ อันนี้คือใบแมงลักนะคะ เขามีดอกละ ขึ้นช่ายนะคะ อันนี้เราเพาะไว้เดี๋ยว รอลงกระถางอีกทีหนึ่งนะคะ ช่วงนี้กระถางไม่ว่าง อันนี้ก็จะเป็น หัวโคราบี้ โคราบี้นี้ปลูกใส่กระถางก่อนค่ะ เพราะว่ายังไม่มีที่ลง ให้เขาโตเต็มที่ก่อนแล้วค่อยปลูกลงในดินนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักปลังนะคะ ผักปลังแดง เริ่มแตกกอแล้วค่ะ ผักปลังแดง ถั่วลันเตานะคะที่ปลูกในกระถาง อันนี้เราปลูกรอบที่สองนะคะ รอบแรกคือ เมล็ดเขาเน่านะคะ เราก็เลยมาปลูกใหม่อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะต้องทำค้างให้เขาเริ่มเลื้อยไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ต้นหอม หอมแขก กับหัวหอม เดี๋ยวเราต้องเอาดินมากบรากเขา เนื่องจากหลายวันนี้ฝนตกแล้วก็มีลมนะคะผักของเราล้มละเนระนาด ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโคราบี้เหมือนกันนะคะ โคราบี้ปลูกในกระถาง ข้างในนะก็จะเป็นพริกนะคะ เป็นพริกหยวก อันนี้เราเพาะเมล็ดนะคะ ทำการอนุบาลไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะปลูกในกระถางเราหากระถางก่อน โคลบี้ ดู โดนแทะไป ตรงนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะคะเพื่อน มะเขือเทศเชอรี่นะคะ หลังจากที่เราทำค้างให้เขานะคะเนี่ย ใบล่างๆเราจะเด็ดเขาออกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ไอ้พวกกิ่งแขนง เนี่ย เราก็จะเด็ดเขาออกนะคะ อันนี้เป็นข้างในกรีนเฮาส์ของเรานะคะ ก็จะมีมะเขือเทศ แล้วก็แตงกวา แตงกวาในกระถาง เรามีความรู้สึกว่าแตงกวาที่อยู่ข้างนอกเขาจะ เจริญเติบโตได้ดีกว่าข้างในนะคะเพื่อน เขาก็เริ่มมีลูกเหมือนกัน เริ่มลูกติด ติดลูกแล้ว นี่คือแตงกวา ปลูกในกระถางนะคะ ผักของเราก็ออกไปอยู่ข้างนอกหมดแล้วนะเพื่อนข้างในนี้ก็จะเหลือแค่ดอกไม้ นี่ค่ะ เหลือเป็นดอกไม้แล้วก็แตงกวานะคะ ขึ้นช่ายค่ะ ปลูกในกระถาง แล้วก็จะมีเป็นโหระพานะคะ อยู่ข้างใน ถ้าปลูกข้างในเหมือนเขาจะไม่โตนะคะเพื่อนดูสิ เราต้องย้ายไปไว้ข้างนอก ที่เพื่อนเห็นนี้จะเป็น หัวไดคอนนะคะ หัวไชเท้า อันนี้ปลูกในกระถางนะคะ อันนี้เริ่ม จะเห็นหัวจะลงหัวแล้วเริ่มมีหัวขาวๆ หัวไดคอนนะคะ หัวไชเท้า สวิตชาร์ดในกระถางกันเพื่อน พริกนะคะ ดูต้นมะเขือ อันนั้นคือมะเขือ แต่ว่าดอกเขาร่วงนะทุกคน ปลูกมะเขือนี่ต้องทำใจดอกร่วงเยอะมาก มะเขือค่ะทุกคน ลุ้นอย่างเดียวว่าจะได้กินไหมมะเขือเนี่ย ปลูกทุกปีค่ะ ได้กินนิดๆหน่อยๆ อันนี้ก็คือหัวบีทรูทของเรานะคะ นี่เริ่ม จะได้เก็บแล้วนะคะ หัวบีทรูท บีทรูทนี่เราชอบกินสดๆนะคะ มันอร่อย หวานกรอบ แล้วก็มีกระถางกวางตุ้งแซมมาด้วย พื้นที่น้อยค่ะเพื่อน ถ้ามีพื้นที่ว่างตรงไหนก็วางกระถาง ปลูกแซมๆกันไปนะคะ อันนี้ก็กวางตุ้งเหมือนกันค่ะ ดูบลูเบอร์รี่ของเรา ลมมากนะ แตงกวาค่ะเพื่อนๆ นี่ ติดลูกแล้ว ปลูกไว้ข้างนอกเหมือนเขาจะโตกว่าข้างในนะ เจริญเติบโตได้ดีกว่าข้างในนะคะ นี่แตงกวาของเรา ว้าว ดูสิ แตงกวานะคะ เหมือนดิน เขาจะแห้งแล้วแต่เราต้อง รดน้ำ อันนี้ปลูกใน กระบะช้อปปิ้ง ฮัลโหล ได้จ้ะทำอะไรลูก ทำอะไรคะ ฮะ ทำอะไรคะ ถือช่วย มาหามามาก็ อืม อันนี้เป็นฟักทองนะคะ ปลูกในกระถางแต่ว่าเหมือนเขาต้นเขาจะแตกนะคะ เดี๋ยวปล่อยไว้ว่าเขาจะโตไหมแต่ว่ายอดเขาก็แตกนะมียอดแตกมาด้วย นี่ก็ปลูกในกระถาง เลื้อยขึ้นข้างบนแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องหาเวลามาทำค้าง นะ เขาเริ่มติดลูกแล้วนะคะ อันนี้เราเอาตะแกรงมาทำเป็นค้างเดี๋ยวต้อง มาขยายค้างเข้าไปนะคะ ฟักทองของเรา อันนี้เป็นถั่วพุ่มนะคะเพื่อน เดิมทีนี้เราปลูกในกระบะนะคะแต่ทีนี้ว่า กระบะเขาพังไอไอ แผ่นแป้นเขานี่เขาเรียกว่าแผ่นไม้ มันร่วงลงข้างล่างแล้วดินไปกองอยู่ข้างล่าง เราก็เลยจับเขาปลูกใส่กระถางนะคะ เป็นถั่ว ถั่วพุ่ม อันนี้ก็มันลุ้นเหมือนกันว่าจะได้ทานไหม ปลูกไปลุ้นไปค่ะยังมาเหลือสวิตชาร์ดมุมนี้อีกปลูกในกระถาง อันนี้ก็น่าจะเก็บไปละ ส่วนเดือนมิถุนายนของเรานะเพื่อน เริ่มเข้าหน้าร้อนผักของเราก็เริ่มเจริญเติบโตนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศของเรานะคะ